เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนป .ห้า ไป เอ่อเราก็พบกันอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ หยาดน้ำฟ้านะคะ ปรากฏการณ์ในเรื่องหน่วยที่แปดนะคะ ลมฟ้าอากาศนะลูกนะคะ นักเรียนเห็นอะไรไหม อันนี้ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆเออ อะไรคะ อ๋อ มีคนตอบแล้วค่ะ น้ำค้างค่ะ น้ำค้าง ใช่หรือเปล่า เออ นะคะ ในบทนี้เราจะเรียนกันเรื่องน้ำค้างและน้ำค้างแข็งนะคะ อันนี้คือหยดน้ำค้าง น้ำค้างคืออะไร นะคะ เออ น้ำค้างเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่ะ มาดูหน่อยไหมคะ น้ำค้าง เออ เกิดจากไอน้ำที่ควบแน่น เป็นละอองน้ำเกาะอยู่บนพื้นผิววัตถุใกล้พื้นดินนะคะ สั้นๆนะคะ นะคะ เกิดจากไอน้ำที่ควบแน่น เป็นละอองน้ำเกาะอยู่บนพื้นผิววัตถุใกล้พื้นดินนะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ ทีนี้น้ำค้าง น้ำค้างเกิดขึ้นในเวลาไหนคะ น้ำค้างเกิดขึ้นในเวลากลางคืน หรือเช้ามืด เมื่ออุณหภูมิของอากาศทำไมคะ ลดลง ลดลงก็คือเย็นง่ายละค่ะเด็กๆ ทำให้ไอ้น้ำซึ่ง อยู่ในสถานะเป็นก๊าซหรือแก๊สนะคะ ในอากาศควบแน่นเป็นหยดน้ำของเหลว เกาะอยู่บนพื้นผิววัตถุใกล้พื้นโลก เช่น น้ำค้างเกาะอยู่บนยอดหญ้า น้ำค้างบนใบไม้ น้ำค้างบนหลังคา เห็นไหมคะ ไอ้น้ำ เห็นไหม นะ ไอ้น้ำทำไมคะ ควบแน่นเป็นหยดน้ำ แล้วก็เกาะอยู่บนยอดหญ้าใบไม้ หรือบนหลังคา เห็นไหมคะ การควบแน่นลืมหรือยังลูกการควบแน่นคืออะไร ก็คือการที่คือไอน้ำหรือก๊าซได้รับความเย็นแล้วเปลี่ยนสถานะ เป็นหยดน้ำเห็นไหมคะเป็นหยดน้ำนะคะ จำได้ไหมลูกเรียนผ่านไปแล้ว อ่ะ ต่อไปหูยสวยจังเลยอะไรคะเอออะไรคะ บางคนเอ้าเดาไม่ออกอะไรคะบางคนตอบถูกอ้าวมาดูซิอันนี้คืออะไร เด็กๆดูซิ น้ำค้างแข็งค่ะ น้ำค้างแข็งเห็นไหม สวยไหมเออ เห็นไหมคะเกาะอยู่เต็มเลย นะคะ น้ำค้างแข็ง เออและน้ำค้างแข็งนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ อืมเห็นไหม เห็นไหมคะ ในวันที่นักเรียนเคยเห็นไหมคะเวลาบางคนเนี่ย บอกคุณครูว่าคุณครูครับคุณครูคะคุณแม่พาไปเที่ยวที่จังหวัดเลยไปเที่ยวภูกระดึงไปเที่ยว ดอยอินทนนท์ตอนที่หน้าหนาวหนาวอ่ะหนูเห็น น้ำค้างแข็งด้วยอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่า น้ำค้างแข็งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและมันมีชื่อเรียกอย่างไรนะคะ เออ น้ำค้างแข็ง ก็คือไอน้ำที่ควบแน่นเป็นน้ำค้างเกาะอยู่บนพื้นผิวของวัตถุใกล้พื้นดินที่อุณหภูมิของมันทำไมคะ นะคะที่อุณหภูมิของน้ำค้างต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ทำให้น้ำค้าง แข็งตัวเป็นน้ำค้างแข็งเห็นไหมคะ ก็คือไอน้ำที่ควบแน่นเป็นน้ำค้างนั่นเองก็เกิดจากน้ำค้างนะคะ ไอน้ำนะคะแล้วน้ำค้างที่เกาะอยู่บนพื้นผิวของวัตถุนั้นน่ะมันทำไมคะมันได้รับอุณหภูมิที่ต่ำก็คือเย็น นะคะ ในวันที่อากาศเย็นมากๆเลยนะคะก็คือต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะคะจะทำให้เกิด หยดน้ำนั้นน่ะแข็งตัวเป็นน้ำค้างแข็งนะคะ มันหนาวจัดจนถึงขั้นติดลบเลยเห็นไหมคะ ติดลบ เห็นไหมคะ จุดเยือกแข็งก็คือศูนย์องศาติดลบก็คือติดลบนะคะติดลบลบหนึ่งองศาลบสององศาเนี่ยโอ้โหหนาวมากๆเห็นไหมคะ อ่า น้ำค้างนะคะน้ำค้างแข็งคล้ายกับ การก่อตัวของน้ำค้างที่อยู่ บนยอดหญ้าแต่น้ำค้างเปลี่ยนสถานะจาก จากไอน้ำนะคะก็คือก๊าซเป็นหยดน้ำของเหลวนะคะอยู่ในสถานะเป็นของเหลว ลักษณะมันเป็นยังไงคะ ลักษณะของน้ำค้างแข็งลักษณะทั่วไปนะคะเป็นเกล็ดหรือผลึกน้ำแข็งสีขาวทึบ เปราะบางจับตัวอยู่บนยอดหญ้าใบไม้หรือวัตถุของแข็งต่างๆที่อยู่เหนือพื้นดิน นะคะ กระบวนการการเกิด การเกิดของ ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งมีสองแบบนะคะสองแบบอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันนะคะ การเกิดน้ำค้างแข็งโดยตรงจะเกิดในช่วงที่อุณหภูมิของ อากาศใกล้ผิวโลกลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเห็นไหมคะ อ่ะอีกอันหนึ่งก็คือการเกิดน้ำค้างแข็งโดยอ้อมจะเกิดเมื่ออุณหภูมิของอากาศลดต่ำลงโดยมีปริมาณ ความชื้นใกล้พื้นดินสูงนะคะ อ่ะแม่คะนิ้ง ภูกระดึงที่นักเรียนบอกว่าหรือข่าวเวลานักเรียนดูโอ้ยตรงนี้เกิดแม่คะนิ้งแม่คะนิ้งอ่าแม่คะนิ้งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเรียกน้ำค้างแข็งว่าแม่คะนิ้งจำไว้นะคะเราเรียกว่าแม่คะนิ้งนะคะ ส่วนเหมยขาบเหมยขาบมาแล้วจ้าเหมยขาบเหมยขาบก็คือน้ำค้างแข็งนั่นแหละแต่เราเรียกน้ำค้างแข็งนะคะที่เกิดทางภาคเหนือว่าเหมยขาบค่ะ อ่ะน้ำค้างและน้ำค้างแข็งเหมือนหรือต่างกันอย่างไร น้ำค้าง ก็คือหยดน้ำที่เกาะตามใบไม้ ใบหญ้าหรือตามผิวของสิ่งต่างๆบนพื้น เกิดเนื่องจากไอน้ำในอากาศเกิดการควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำและรวมตัวกันกลายเป็นหยดน้ำในบริเวณที่มีอากาศเย็น อาจจะเจอน้ำค้างได้นะคะ นะคะ น้ำค้างและน้ำค้างแข็งเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนี่อันนี้คือน้ำค้างนะคะอ่ะ น้ำค้างแข็ง คือผลึกน้ำแข็งที่เกาะอยู่ตามใบไม้ ใบหญ้าเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิในบริเวณนั้นทำไมคะ ลดลงจนต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ทำให้น้ำค้างแข็งนะคะเกิดการแข็งตัวเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งนะคะอาจจะพบน้ำแข็งแข็งได้ในบริเวณพื้นที่สูงอย่างบนยอดดอยนะคะบนดอยในประเทศไทยนะคะในประเทศไทยก็พบอย่างเช่นอย่างดอยอินทนนท์นะคะภูกระดึงอย่างเงี้ยนะคะถ้าอากาศหนาวจะจัดนะคะ อ้าว จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ไปเติมนะคะ ไปเติมหน้านี้นะคะ ที่คุณครูบอกไว้นะคะ บอกไว้ว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเห็นไหมคะ นะคะ การเกิดน้ำค้าง น้ำค้างแข็งอ่ะเราเรียนจบแล้ว หน้านี้นะคะ บางคนยังไม่ได้ทำนะคะ เหลืออีกหลายคนนะคะที่กลุ่ม A กลุ่ม E กลุ่ม B นะคะ หลายห้องที่ยังไม่ได้ทำ ทำหน้านี้ด้วยนะคะ เด็กๆ หน้า สองร้อยห้าสิบ นะคะ ทำเป็นการทบทวนนะลูกนะคะ โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ